สวัสดีท่านผู้ชมนะวันนี้รายการ Xxenon ก็จะอยู่กับเกม Minecraft นะโอเคฮะ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่น Minecraft ยังไงอะ เราก็จะไปทัวร์ Ender Dragon กันนะฮะซึ่ง Ender Dragon ก็ลงไปในนี้นะฮะ นี่ฮะนี่เป็นประตูมิตินะฮะซึ่งสามารถไป Ender Dragon ได้นะฮะ ก็แค่นั้นแหละจะวางไงก็ได้นะวางแผ่นเดียวก็ได้นะซึ่งโหมดนี้เป็นโหมดสร้างสรรค์นะฮะ สามารถลอยได้นะฮะโอเคนะฮะอมตะนะฮะแล้วก็สามารถใส่ของออกมาเองได้นะฮะ โอเคเราก็จะเข้าไปใน Ender Dragon กัน โอเค นี่ฮะที่นี่คือ Ender Dragon นะฮะ ท่านผู้ชมจะสังเกตได้ว่าข้างแถบข้างบนตรงกลางเนี่ยจะเป็น หลอดเลือดนะฮะซึ่งแสดงให้เห็นเป็นหลอด HP ของ มังกรดำนะหรือว่า Ender Dragon นั่นเองนะฮะ สิ่งที่เราต้องเตรียม นะฮะ ผมเตรียมแค่นี้สำหรับผมนะเนื่องจากเป็นโหมดอมตะนะเดี๋ยว นี่ฮะ นี่เป็นโหมดอมตะนะเราก็ต้องโดบยาเนี่ย นี่ครับยาแห่งความคล่องแคล่วนะโดบไปเลยนะ และต่อมานะ เจ้ามังกรนี่ใช่ไหมฮะ ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าเนี่ย ขาวๆนี่คือเหมือนเป็นที่ฮิวนะ สมมุติเราตีมังกรไปเห็นไหม มันฮิวอยู่นะ มันเลือดมันก็ไม่ลดนะดังนั้นเราต้องก่อนอื่นเลยเมื่อเราเข้ามาที่นี่ฮะเราต้องทำลายที่ฮิว ทุกอันนะที่อยู่บนแท่นเสาเนี่ย นะ นี่ครับข้างล่างก็จะมีพวก Enderman อยู่นะ แต่เราต้องทำลายที่ฮิวก่อนไม่งั้นจะฆ่ามังกรดำตายไม่ได้นะ ทำลายไป ไม่ต้องไปสนใจมังกรนะ อันนี้เป็นโหมด สร้างสรรค์นะไม่ใช่ว่าโหมดเอาชีวิตรอดถ้าโหมดเอาชีวิตรอดนี่เข้ามาผมว่าน่าจะตายเลยเนี่ย โอเค ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับผมไม่เคยเล่นโหมดเอาชีวิตรอดครับ ผมไม่เคยเข้ามาตรงนี้ ตอนโหมดเอาชีวิตรอดนะฮะ โอเคทำลายไปซะ ตีแค่กระจกนี้ให้แตกก็พอนะไอ้ก้อนกระจกเนี่ยฮะ เหมือนจะเป็นหัวใจมังกรอะไรสักอย่างมั้งผมก็ไม่รู้จัก น่าจะทำลายหมดแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ยยังไม่หมดเหลืออีกอันนึง โอ้ไม่ใช่อีกอันนึงแล้วล่ะ 1 2 3มีเวลา มาแคสนี่ก็บุญแค่ไหนแล้วเนี่ยเปิดเทอม แล้ว ฮิวนักใช่ไหมฮิวนักใช่ไหม จะฮิวอะไรกันนักกันหนาวะ เนี่ยน่าจะเป็นอันสุดท้ายนะ นี่ครับจากนั้นเราก็ ฆ่ามังกรได้เลยครับ เอ้ยฆ่าดีวะ นี่จะตายเอา สามารถใช้ธนูยิงมังกรได้นะ แต่ระดับความแม่นนี่ต้องแม่นจริงๆนะ ไม่งั้นไม่น่าจะโดนแน่นอน 100% เฮ้ย นี่เป็นเพียงแค่ การประมาณว่ายังไงดี รีวิวว่าข้างในนี้เป็นยังไงรีวิวว่าต้องทำลายตรงไหนรีวิวแค่นั้นก็พอนะไม่ได้จะมาอะไรทั้งสิ้นนะฮะ ผมก็เพิ่งค้นพบ เองครับสร้างมั่วๆสร้างประตูมั่วๆแล้วมันผมกดเข้ามา ผมไม่รู้แรงสิ้นเลยนะ ผมก็เลยลองมาทำมาอัดดูนะ ซึ่งเมื่อเจ้ามังกรดำเนี่ยตายแล้วนะ จุดที่เจ้ามังกรตายข้างล่างมันก็จะมีไข่มังกรกับ มีเลเวลให้เก็บมันนะ เฮ้ยทำไมมันไม่มาสักทีวะ เนี่ย เหมาะตอนมันอยู่ไกลเราก็ใช้ธนูตอดๆไปนะ แต่ตอนมันมาใกล้ๆแล้วให้พยายามใช้ดาบ นะ เซ็งจังเบยนะ ไอ้ยะเฉย ไม่โดนเลยเมื่อกี้ อย่าลืมโดบยานะ มันจะช่วยได้มากเลย โอเค มาเร็วๆเถอะมึง ซึ่งผมว่าไอการฆ่ามังกรเนี่ยไอเจ้ามังกรดำเนี่ยน่าจะนานนะผมเลยไม่ได้ปรับคลิปเป็น HD ก็ต้องขออภัยด้วยนะในความคมชัดนะฮะ เพราะผมว่ามันน่าจะลงนานอยู่นะเนี่ยพอฆ่ามังกรก็โคตรนานแล้ว เฮ้ยทำไมไม่มาที่วะ มาดิ โอ้โห จะตายเอา อุ้ยโดนด้วย เนี่ย จากแถบด้านบน จากหลอด HP นี่ก็ แปลว่าเลือดมันเหลือต่ำกว่า 50% แล้วนะฮะก็จะตายแล้วล่ะสิ ทำไมฟันไม่โดนวะ เอ้ยมึงอยู่นิ่งๆไม่ได้ไงวะ มานี่ โอ้โดนด้วยเว้ย พยายามเล็งธนูก่อนหน้ามัน ให้มากๆนะ ไม่งั้นไม่น่าจะโดน เฮ้ยบินไปไหนแล้วมานี้สิ มานี่ เซ็งกันมาจริงๆ ตอนนี้เลื่อนน่าจะเหลือสักประมาณ 40% นะ มานี่ นะฮะ ให้มันเข้ามา โอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วเนี่ยนี่คืออาการของมังกรที่จะตายนะ เมื่อบินเข้ามาเราก็ใช้ดาบนะฟันเอาเฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ เนี่ยจะตายแล้ว อีกนิดเดียวเท่านั้นนะ ฟันทีไม่ได้ไงวะ ตายดิเฮ้ย ไม่ตาย บินมา เล็งเข้าไป ตายทีดิเฮ้ย ตายแล้วนะก็จะเกิดปรากฏการณ์ เรือนกระจกขึ้นนะ และนี่คือเลเวลที่ได้มานะ และนี่ข้างล่างคือไข่มังกรนะ นี่เราก็เดินเก็บเลเวล นี่ครับ นี่คือไข่มังกรนะ ซึ่งเรา มันต้องมีเครื่องเก็บไข่ผมไม่รู้อันไหนนะ และนี่ก็คือ Enderman มาดิ Enderman เอามันว้าไปเว้ย นายคือเมกเบนหรือไงนะ หรือนายออกบิงมานะคุณผู้ชม ช่างมัน นี่ฮะ ซึ่งเมื่อเราฆ่ามังกรเสร็จแล้วนะ เราก็จะเก็บไข่มังกร แต่ผมเก็บไม่เป็นนะ อะไรของมันวะไอ้เนี่ย พอเก็บไข่เสร็จแล้ว แล้วก็ลงไปด้านล่างได้เลยนะ เราก็จะกลับมาสู่โลกแห่งความเป็นจริง อ้าว อะไรกันนะ อะไรวะ ดูเหมือนว่าเมื่อจบแล้วมันเหมือนจะเป็น คล้ายๆจบเนื้อเรื่องเปล่าวะ นะฮะ แต่พอจบเครดิตอะไรพวกนี้แล้วก็จะ ประมาณว่าก็กลับ ไปอยู่โลกเหมือนเดิมนะ มิติเดิมนะ ก็จะขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ เป็นการแบบยังไงอะรีวิวเล่นๆไม่มีอะไรทำก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมด้วยนะ ขอบคุณครับ